สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูป๊อปนะคะ ในเรื่องสินค้าและบริการ และเรื่องรายรับและรายจ่ายนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่เรานั้นเรียนในห้องเรียนกันไปแล้วนะลูกนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูป๊อปจะกลับมาทบทวนให้อีกครั้งนะคะ เตรียมเปิดหนังสือ แล้วก็ทบทวนไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูป๊อปอีกแล้วนะคะ ในวิชาสังคมศึกษานะคะ ก่อนอื่นเลยนะลูกเปิดหนังสือไปที่หน้า 79 นะคะ เด็กๆอาจจะสงสัยว่าอ้าวครูป๊อปเรื่องนี้เราเรียนกันไปแล้วใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าวันนี้ครูป๊อปจะกลับมาทบทวนให้อีกหนึ่งครั้ง เพราะคิดว่าเด็กๆหลายคนน่าจะลืมไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะทำแบบฝึกหัดกันไม่ได้นะลูกนะ เดี๋ยวเรามาทบทวนไปพร้อมๆกันเลยนะลูกอ่ะดูบรรทัดแรกนะคะ ข้อที่ 1 ตัวสีเขียวนะคะ ชื่อเรื่องก็คือสินค้าที่ใช้ในครอบครัวและโรงเรียนนะลูกนะเขาบอกว่าสินค้าที่เราใช้ในครอบครัวและโรงเรียนเนี่ยมีหลายประเภท ซึ่งแต่ละประเภทเนี่ยก็ผลิตมาจากทรัพยากรที่เป็นไงกัน ที่มันต่างกันอ่ะดูในตัวอย่างนะคะ ตัวอย่าง อันนี้เป็นตัวอย่างสินค้าในครอบครัวและโรงเรียน เริ่มจากในครอบครัวก่อนเลย นั่นก็คือที่ไหนลูก ที่บ้านของเรานะคะ บ้านเรามีสินค้าหลายประเภทเลยนะคะอ่ะยกตัวอย่าง อันนี้ในหนังสือเขายกตัวอย่างชนิดของสินค้ามา มีอะไรบ้าง เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายแน่นอนค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ ทุกบ้านต้องมีทุกคนต้องใส่เสื้อผ้าใช่ไหมลูกนะคะ สินค้าเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายอยู่ในประเภทของใช้ ทรัพยากรที่นำมาผลิตเสื้อผ้านั่นก็คือใยสังเคราะห์นะคะใยสังเคราะห์นั่นเองนะคะ ต่อไปจานกระเบื้องจานที่เราใช้ทานข้าวใส่กับข้าวใส่ข้าวใช่ไหมลูกนะคะ ก็อยู่ในประเภทของใช้ จานเนี่ยผลิตมาจาก ดินนะคะ เอาดินไปเผานั่นเองนะคะ แล้วก็เคลือบให้เป็นจานให้สวยงามนะคะ ต่อไปข้าวโพดคั่วป๊อปคอร์นนั่นเองนะลูกข้าวโพดคั่วนะคะ อยู่ในประเภทของกินนั่นเองนะคะ ของรับประทานนะคะ ข้าวโพดคั่วผลิตมาจากอะไร ก็ผลิตมาจากเม็ดข้าวโพดเหลืองๆนั่นเองนะคะ เม็ดข้าวโพดเหลืองๆเอาไปอบให้มันพองนะคะ เป็นป๊อปคอร์นนั่นเองนะคะ ต่อไปข้าวสาร ข้าวสารเนี่ยก็คือข้าวที่เราใช้กินใช่ไหมลูก ถ้าคุณพ่อคุณแม่เรา หุงข้าวในหม้อเนี่ยก็คือเป็นข้าวที่สุกแล้วใช่ไหมเราเรียกว่าข้าวสวยหรือข้าวสุกใช่ไหมคะ แต่ข้าวสารเนี่ยคือข้าวที่ยังไม่สุกยังเป็น เป็นเม็ดที่มันแข็งๆอยู่นั่นเองนะคะข้าวสารเนี่ยก็อยู่ในประเภทของรับประทานก็คือของกินนั่นเองนะคะทรัพยากรที่นำมาผลิตข้าวสารก็คือข้าวเปลือกก่อนที่มันจะเป็นข้าวสารเม็ดแข็งๆเนี่ยลูก เม็ดข้าวสารเนี่ยจะต้องมีเปลือกข้าวห่อหุ้มอยู่เป็นเปลือกข้าวแข็งๆเหมือนกันสีเหลืองๆนะคะจะต้องเอาเปลือกข้าวนั้นออกให้หมดก่อนนะคะถึงจะนำมาหุงแล้วก็เป็นข้าวให้เรากินได้นั่นเองนะคะ ต่อไป ยกตัวอย่างสินค้าในโรงเรียนนะคะเด็กๆไม่ได้มาโรงเรียน หลายอาทิตย์แล้วใช่ไหมจำได้ไหมคะว่าโรงเรียนเรามีสินค้าอะไรบ้างเดี๋ยวคุณครูยกตัวอย่างให้ฟังนะลูกนะข้อแรกนะลูกลูกโลกคุณครูพูดผิดลูกโลกนะคะลูกโลกอยู่ในประเภทของใช้ทรัพยากรที่นำมาผลิตลูกโลกก็คือผลิตมาจากพลาสติกนั่นเองนะคะต่อไปอันนี้มีจริงๆแล้วมีทั้งที่บ้านแล้วก็ที่โรงเรียนนะลูกนะเก้าอี้กับอะไร โต๊ะและเก้าอี้ก็เป็นประเภทของใช้จริงๆแล้วผลิตมาจากได้หลายอย่างนะคะจริงๆเก้าอี้กับโต๊ะผลิตมาจากไม้ก็ได้หรือผลิตมาจากพลาสติกก็ได้หรือผลิตมาจากเหล็กก็ได้ ได้หมดเลยนะคะต่อไป ข้าวราดแกงเด็กๆเคยกินหรือเปล่าข้าวราดแกงนะคะเป็นประเภทอาหารของรับประทานนั่นเองนะคะทรัพยากรที่นำมาผลิตข้าวราดแกงกว่าจะมาเป็นข้าวราดแกงหนึ่งจานแม่ค้าเขาก็ต้องหุงข้าวใช่ไหมในแกงก็ต้องมีเครื่องแกงมีหมูมีผักมีเครื่องปรุงใช่หรือไม่นะคะกว่าจะมาเป็นข้าวราดแกงต่อไปลอดช่องรู้จักไหมลูกลอดช่องเป็นขนมไทยชนิดหนึ่งนะคะอร่อยมากนะลูกนะเป็นประเภทของรับประทานของอาหารนั่นเองนะคะกว่าจะมาเป็นลอดช่องนะคะก็ต้องใช้แป้งในการผลิตมีกะทิมีน้ำตาลให้รสชาติหวานมันนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะหัวข้อที่2นะลูกบริการที่ใช้ในครอบครัวและโรงเรียนนะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วบริการเนี่ยเราก็ใช้แตกต่างกันไปนะลูกนะแต่มันก็จะมีหลายๆประเภทบริการหลายๆประเภทที่ทุกๆบ้านเนี่ยจะต้องใช้บริการเหมือนๆกันยกตัวอย่างเช่นน้ำประปา น้ำที่ออกมาจากก๊อกน้ำที่เราใช้อาบน้ำนะคะเราเรียกว่าน้ำประปานะลูกรวมถึงไฟฟ้าที่ให้แสงสว่างกับเรานะคะเวลาเราจะเปิดทีวีเราก็ต้องเสียบปลั๊กใช้ไฟฟ้าใช่ไหมเปิดแอร์เปิดพัดลมอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยเราก็ต้องใช้ไฟฟ้าต่อไปบางคนนะคะเด็กๆบางคนนั่งรถโดยสารมาโรงเรียนดูอย่างภาพ รถด้านล่างนะคะรถสีเหลืองนะคะเด็กๆแต่โรงเรียนเราส่วนใหญ่จะเป็นรถตู้ใช่ไหมลูกรถตู้รถลุงสมเกียรติรถลุงเดี่ยวแบบนี้เป็นต้นนะคะเขาบอกว่าบริการเหล่านี้ทำไมเราถึงต้องใช้บริการบริการทำให้เราเกิดความอะไรลูกสะดวกสบายมากขึ้นในชีวิตประจำวันนะคะแต่เขาบอกว่าบริการเหล่านี้มันก็เกิดจากทรัพยากรธรรมชาติทั้งสิ้นเช่นเวลาหนูนั่งรถไม่ว่าจะเป็นรถของคุณพ่อคุณแม่หรือเป็นรถโรงเรียนรถรับส่งอะไรก็แล้วแต่รถก็ต้องใช้อะไรด้วย ใช้น้ำมันใช่ไหมคะใช้น้ำมันซึ่งน้ำมันเนี่ยก็เป็นทรัพยากรที่เกิดมาจากธรรมชาตินั่นเองนะคะน้ำมันเนี่ยจะอยู่ลึกลงไปในใต้ผืนดินของเรานะคะเพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นยานพาหนะรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์รวมถึงรถตู้รถรับส่งอะไรก็แล้วแต่จะต้องใช้น้ำมันเป็นเชื้อเพลิงในการทำให้รถขับเคลื่อนไปนั่นเองนะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราในเมื่อเรารู้แล้ว ว่าทั้งสินค้าและบริการ หลายๆอย่างผลิตมาจากทรัพยากร ธรรมชาติเขาบอกว่าเราก็ต้องใช้สินค้าอย่างเป็นไงด้วย ใช้สินค้าและบริการอย่างประหยัดใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดใช้ยังไงให้เกิดประโยชน์สูงสุดเช่นเรา ไปจอดรถ แวะเซเว่น เวลาเราซื้อของในเซเว่นเราก็ต้องเลือกของใช่ไหมลูกอาจจะนานใช่ไหมให้คุณพ่อคุณแม่สตาร์ทรถรอเราไว้ดีไหมคะ อ่ะไม่ดีถูกต้องนะคะเพราะว่าเป็นการเปลืองน้ำมันใช่หรือไม่หรือเด็กๆอาบน้ำ แปรงฟันระหว่างที่เรากำลังแปรงฟันอยู่นั้นเปิดน้ำทิ้งไว้ได้ไหมคะ ได้ไหมลูกไม่ได้นะคะเพราะว่ามันจะทำให้เปลืองน้ำหรือเด็กๆดูทีวีเสร็จแล้วดูโทรทัศน์เสร็จแล้วก็ควรจะปิดอย่างเดียวไม่พอนะคะต้องดึงอะไรด้วย ต้องดึงปลั๊กด้วยก็คือถอดปลั๊กด้วยนะคะเพื่อให้ไม่เป็นการเปลืองไฟนั่นเองนะคะต่อไปนะคะให้เด็กๆเปิดหนังสือไปหน้าที่80นะลูกหัวข้อที่3นะคะผลของการใช้ทรัพยากรในการผลิตสินค้าและบริการที่หลากหลายอ่ะเราลองมาดูตัวอย่างด้านล่างนะคะดูตัวอย่างด้านล่างอ่ะอันแรกนะลูกอันนี้คือชามกระเบื้องนะคะชามกระเบื้องด้านล่างเป็นชามที่ผลิตจากพลาสติกเห็นไหมแค่ชื่อก็บอกแล้วว่าใช้ทรัพยากรในการผลิตเหมือนกันไหมอ่ะไม่เหมือนกันทีนี้ค่ะในเมื่อสินค้าเนี่ยเป็นสินค้าชนิดเดียวกันคือชามแต่สิ่งที่ไม่เหมือนกันก็คือทรัพยากรที่นำมาผลิตสินค้าไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นชามทั้งสองประเภทก็จะต้องมีความแตกต่างกันอยู่แล้วใช่ไหมคะอ่ะเราลองมาดูความแตกต่างระหว่างชามกระเบื้องกับชามพลาสติก ชามกระเบื้องเนี่ยราคาเป็นไงกว่าลูกแพงกว่าแต่สามารถทนความร้อนได้ดีกว่าก็คือสามารถนำเข้าไมโครเวฟได้ใช่ไหมคะมีอายุการใช้งานยาวนาน ใส่อาหารส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยกว่าเขาบอกว่าเมื่อชามกระเบื้องหล่นหรือแตกหรือหักอะไรก็แล้วแต่สามารถย่อยสลายได้ง่ายเพราะว่าชามกระเบื้องผลิตมาจากอะไรลูก ดินนั่นเองนะคะดินสามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติถูกไหมเพราะฉะนั้นชามกระเบื้องก็จะสามารถย่อยสลายได้ง่ายกว่าส่วนชามพลาสติก ด้านล่างนะคะชามพลาสติกนะลูกนะราคาไม่แพงนะคะชามพลาสติกราคาเป็นไงลูกราคาถูกแต่ว่าไม่ค่อยทนความร้อนนั่นคือไม่สามารถเอาเข้าไมโครเวฟได้เมื่อเจอความร้อนมากๆเนี่ยอาจจะทำให้ชามเป็นไงได้ เกิดการหลอมละลายได้นะคะมีอายุการใช้งานสั้น ใช้ใส่อาหารเหมือนกันหาซื้อก็ง่ายแต่ ย่อยสลายยากแล้วก็เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมในระยะยาวครูป๊อปเคยสอนไปแล้วว่าอะไรที่ผลิตมาจากพลาสติกใช่ไหมลูกใช้เวลาในการย่อยสลายไปไงนานมากมากนะคะต่อไปตัวอย่างข้อต่อไปยกตัวอย่างเช่นเก้าอี้ไม้ กับเก้าอี้อะไร เก้าอี้พลาสติกนะคะอันนี้ครูป๊อปก็เคยพูดไปหลายรอบแล้วเหมือนกันว่าเก้าอี้ไม้กับเก้าอี้พลาสติกมีความแตกต่างกันยังไงนะคะทบทวนเก้าอี้ไม้ราคาแพงกว่า แต่มีความแข็งแรงทนทานเก้าอี้ใช้ทำอะไรลูกใช้นั่งส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยกว่านะคะเพราะว่ามีอายุการใช้งานยาวนานกว่าทำให้ไม่ต้องใช้วัสดุจากธรรมชาติที่มากเกินไปคือเราซื้อเก้าอี้ไม้หนึ่งครั้ง เมื่อมันหักเราก็สามารถซ่อมได้ใช่ไหมคะซ่อมได้แล้วก็เอานำกลับมาใช้ใหม่ได้ก็คือระยะเวลาการใช้งานเนี่ยนานกว่าส่วนถ้าเป็นเก้าอี้พลาสติกล่ะ เก้าอี้พลาสติกค่ะราคาเป็นไงถูกกว่า แต่ว่าแตกหักง่าย เห็นไหมคุณครูจะไม่ให้เด็กๆยืนบนโต๊ะหรือยืนบนเก้าอี้ที่ผลิตจากพลาสติกเพราะว่าอาจจะแตกอาจจะหักได้ใช่หรือไม่นะคะเก้าอี้ประโยชน์ของมันก็คือใช้นั่งแต่ว่า เมื่อมันชำรุดหรือพังแล้วไม่ ต้องเรียกว่าใช้ระยะเวลาในการย่อยสลายเนี่ยเป็นไงลูก ยาวนานเพราะว่ามันผลิตมาจากอะไร พลาสติกนั่นเองนะคะอ่ะต่อไป รถไฟ เด็กๆเคยขึ้นไหมเอ่ย นะคะอ่ะลองดูนะรถไฟชั้นหนึ่งรถไฟชั้นหนึ่งรถไฟชั้นหนึ่งเป็นรถไฟที่มีราคาเป็นไงราคาแพงแต่ว่าให้บริการก็คือมีเครื่องปรับอากาศก็คือมีแอร์นั่นเองนะคะรถไฟก็ทำให้เราเดินทาง ไปได้สะดวกใช้ในการเดินทาง ส่วนถ้าเป็นรถไฟธรรมดาราคาไม่แพงค่ะ แต่ว่าในรถไฟนั้นมีแอร์ไหมลูก ไม่มีแอร์นะคะ ใช้ในการเดินทางเหมือนกัน เวลาเราขึ้นรถไฟเราต้องจ่ายเงินไหมคะ เราต้องจ่ายค่าบริการไหมคะ จ่าย เด็กๆคิดว่ารถไฟประเภทไหน จ่ายเงินแพงกว่า รถไฟชั้นหนึ่งหรือรถไฟธรรมดา อ่ะคำตอบก็คือต้องเป็นรถไฟชั้นหนึ่งนั่นเอง เพราะว่าเขามีบริการความเย็นให้เราก็คือมีแอร์นั่นเองนะคะ
ต่อไปนะคะเด็กๆเรามาดูการ์ตูนสนุกๆทบทวนเรื่องรายรับรายจ่ายกันได้เลยค่ะ
นิทานเรื่องจดบัญชีรายรับรายจ่าย หนูทำได้ สวัสดีค่ะ หนูชื่อต้นข้าว วันนี้หนูออกมาเดินเที่ยวห้างกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ โอ้โห จักรยานคันนั้นน่ารักจังเลย
จักรยานราคา 2,000 บาท ถ้าต้นข้าวอยากได้จริงๆ ลองเก็บเงินซื้อดูไหม แล้วหนูจะภูมิใจนะ
แค่ออมเงินหยอดกระปุกเอง หนูทำได้สบายมาก เย็นวันต่อมา หนูตั้งใจจะเอาเงินที่เหลือมาหยอดกระปุก เอ๊ะ ทำไมวันนี้ไม่มีเงินเหลือเลยล่ะ ต้นข้าวจำได้ไหมจ๊ะ ว่าเอาเงินค่าขนมไปซื้ออะไรบ้าง เยอะแยะเลย หนูจำไม่ได้แล้วค่ะ งั้นแม่ว่าต้นข้าวลองมาทำบัญชีรายรับรายจ่ายดูไหมจ๊ะ บัญชีรายรับรายจ่ายคืออะไรเหรอคะ มันคือการจดว่าในแต่ละวันเราได้รับเงินเท่าไหร่ และจ่ายอะไรไปบ้าง แล้วเราจะรู้ว่าสิ่งไหนจำเป็นหรือไม่จำเป็น ถ้าหนูลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นได้ ก็จะเหลือเงินมาหยอดกระปุกเพิ่มยังไงล่ะจ๊ะ โห ดีจังเลยค่ะ อ่ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวแม่จะสอนต้นข้าวนะจ๊ะ ว่าเราจะจดรายรับรายจ่ายลงสมุดเล่มนี้กันยังไง โอเคค่ะ ตื่นเต้นจังเลย อยากลองแล้วสิ
ตื่นมาตอนเช้าพอใจดีจัง ให้เงินกับหนูไว้ตั้ง100 บาท ต้องจดเอาไว้ช่องไหนกันนะ อ๋อ ต้องช่องรายรับ แม่ก็ใจดีสอนหนูทุกวัน ต้องเก็บก่อนใช้ ให้ทำเป็นประจำ ต้องหยอดกระปุกไว้ เท่าไรดีนะ 20 บาทค่ะ จดช่องไหนนะ อ๋อ ต้องช่องเงินออม บัญชีรายรับ รายจ่ายทำง่ายนิดเดียว แถมมีประโยชน์มากมาย มุ่งสู่เป้าหมายทันใจ อยากให้เพื่อนเพื่อนลองทำดู พอไปโรงเรียน ซื้อเครื่องเขียน9 บาท ต้องจดเข้าช่องไหน อ๋อ ช่องรายจ่าย เป็นรายจ่ายจำเป็น หรือไม่จำเป็นนะ จำเป็นสิคะ ผ่านร้านขนมซื้อลูกอม5 บาท ต้องจดเข้าช่องไหน อ๋อ ช่องรายจ่าย เป็นรายจ่ายจำเป็น หรือไม่จำเป็นนะ ไม่จำเป็นค่ะ บัญชีรายรับ รายจ่ายทำง่ายนิดเดียว แถมมีประโยชน์มากมาย มุ่งสู่เป้าหมายทันใจ อยากให้เพื่อนเพื่อนลองทำดู
ผ่านไป3 เดือน คุณพ่อช่วยหนูนับเงินในกระปุก
โอ้โห เก็บเงินได้ครบ 2,000 บาทแล้ว ต้นข้าวทำได้ยังไงเนี่ย
หนูหยอดกระปุกทุกวันค่ะ พอได้เงินค่าขนมจากคุณพ่อมา หนูก็แบ่งเงินมาหยอดกระปุกก่อนเลย แถมเดี๋ยวนี้ต้นข้าวก็ไม่ค่อยซื้อขนมด้วยนะ หนูอยากได้จักรยานมากกว่า หนูเลยยอมกินขนมน้อยลง จะได้มีเงินมาหยอดกระปุกแทนค่ะ
โอ้โห เก่งมาก งั้นพ่อว่าเย็นนี้เราไปซื้อจักรยานกันเลยดีกว่า
เย้ สำเร็จแล้ว เพื่อนๆ ลองหันมาหยอดกระปุก และทำบัญชีรายรับรายจ่ายแบบต้นข้าวกันดูนะคะ ต้นข้าวทำได้ เพื่อนๆก็ทำได้
ต่อไปนะคะให้เด็กๆเปิดหนังสือไปที่หน้า 107 นะคะ 107 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำแบบทดสอบพร้อมๆ ไม่ใช่แบบทดสอบลูก แบบฝึกหัดพร้อมๆกันนะคะอ่ะ ข้อแรก โจทย์บอกว่าให้เด็กๆดูภาพแล้วก็บันทึกข้อมูลให้ถูกต้องนะคะเด็กๆลองดูภาพขวามือ ภาพนี้คือภาพอะไรเอ่ย ตู้ใช่ไหมคะ น่าจะเป็นตู้เสื้อผ้าอ่ะทีนี้โจทย์ถามว่าผลิตจากวัสดุอะไร คือตู้อันเนี้ย ใช้อะไรในการผลิตลูก ดูจากภาพก็รู้แล้วใช่ไหมคะ เป็นสีน้ำตาลน้ำตาลนี้ก็คือใช้ ไม้นะคะ ใช้ไม้ในการผลิตวัสดุที่นำมาผลิตก็คือไม้นะคะ ตู้เป็นประเภทอะไร ของกินหรือเปล่า หรือว่าเป็นประเภทของใช้ ตู้เป็นประเภทของใช้นะคะ ของใช้ ประโยชน์ของตู้ ตู้เอาไว้ทำอะไรลูก อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้า แน่นอนค่ะ ก็ต้องเอาไว้ใส่เสื้อผ้านั่นเองนะคะ ประโยชน์ใช้สอยก็คือใช้ใส่เสื้อผ้า ง่ายมากๆนะคะต่อไปนะคะต่อไปภาพด้านล่างคือภาพอะไรลูกเก้าอี้ใช่ไหมคะเก้าอี้อ่ะทีนี้ก็ถามว่าผลิตมาจากวัสดุอะไรเราก็ดูที่ภาพ เป็นสีน้ำเงินแบบนี้เก้าอี้สีน้ำเงินแบบนี้น่าจะผลิตมาจากอะไรลูก พลาสติกถูกต้องนะคะผลิตมาจากพลาสติกนะคะ เก้าอี้อยู่ในประเภทอะไรคะของกินหรือของใช้ ของใช้นะคะ ประโยชน์ใช้สอยของเก้าอี้เก้าอี้มีไว้ทำอะไรลูก ใช่ค่ะประโยชน์ของเก้าอี้ก็คือใช้ทำอะไรใช้นั่งนั่นเอง ง่ายมากๆนะคะใช้นั่งนะลูกนะต่อไป ด้านล่างด้วยนะคะด้านล่างด้วยข้อที่2นะคะข้อที่2ด้านล่างเขาบอกว่าดูโจทย์นะลูกให้เด็กๆขีดถูกหน้าข้อความที่ถูกต้องแล้วก็กากบาทหน้าข้อความที่ไม่ถูกต้องมีทั้งหมด5ข้อด้วยกันนะคะมีทั้งหมด5ข้อข้อ1ถามว่า หลักสำคัญในการประกอบอาชีพคือต้องเป็นอาชีพที่ได้ค่าตอบแทนสูงเท่านั้นค่าตอบแทนก็คือเงิน เราต้องทำอาชีพที่ได้เงินเยอะๆเท่านั้นจริงหรือไม่ ถูกหรือไม่ถูก ฉะนั้นข้อนี้ไม่ถูกต้องนะคะเพราะว่าบางอาชีพ ครูบ๊อบเคยสอนไปแล้วบางอาชีพเป็นอาชีพที่สุจริตแต่อาจจะได้เงินไม่มากนักใช่หรือไม่แต่บางอาชีพเป็นอาชีพที่ ไม่สุจริตแต่โอ้โหได้เงินมากมายมหาศาลอย่างที่ครูป๊อบเคยยกตัวอย่างไปเช่นไปเป็นมือปืนไปค้ายาเสพติดอย่างเงี้ยนะคะได้เงินเยอะมากแต่คุ้มไหมลูกต้องไปใช้ชีวิตอยู่ในคุกสุดท้ายก็ต้องไปติดคุกใช่ไหมแต่ถ้าเราทำอาชีพที่สุจริตอาจจะได้เงินไม่เยอะมากแต่ว่าเราก็ใช้ชีวิตแบบ สบายไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาจับเราไปติดคุกใช่ไหมคะอ่ะคุณป๊อปฝากไว้ด้วยต่อไปข้อที่2ถามว่าการทำบัญชีรายรับรายจ่ายทำให้เราได้รู้รายรับและรายจ่ายที่เหมาะสมและไม่เหมาะสมจริงหรือไม่เมื่อกี้ดูการ์ตูนไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆในข้อนี้เด็กๆต้องตอบได้แล้วข้อนี้ถูกหรือผิดลูก ถูกต้องนะคะถูกต้องนะลูกนะต่อไปข้อที่3ข้อ3การใช้จ่ายที่เหมาะสมทำให้เกิดผลดีหลายอย่างเช่นทำให้ครอบครัวมีเงินเก็บออมมีความสุขไม่เป็นหนี้สินข้อนี้ถูกหรือผิดคะ ข้อนี้ถูกต้องนะคะ ถ้าเราใช้จ่ายเงินเหมาะสมไม่ซื้อสินค้าฟุ่มเฟือยไม่ซื้อสินค้าที่ไม่จำเป็นเราก็จะมีเงินมาเก็บออมคือหยอดกระปุกใช่ไหมลูกนะคะมีความสุขไม่เป็นหนี้ไม่เป็นหนี้คือเรามีเงินเหลือเราก็ไม่ต้องไปยืมเงินใครนะคะเราก็จะไม่เป็นหนี้ต่อไปข้อที่4นะคะ ถ้าเราใช้จ่ายเงินอย่างมีวินัยก็ไม่จำเป็นต้องทำบัญชีรายรับรายจ่ายจริงหรือไม่ ไม่จริงนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดนะคะไม่ถูกต้องไม่ถูกต้องการทำบัญชีรายรับรายจ่ายทำให้เรารู้ว่าภายใน1วัน1สัปดาห์1เดือนเราใช้จ่ายอะไรไปบ้างนะลูกนะเพราะฉะนั้นการทำบัญชีรายรับรายจ่ายก็คือมีความจำเป็นที่จะต้องทำนั่นเองนะคะต่อไปข้อที่5การออมเงินสามารถทำได้ง่ายๆโดยแบ่งเงินส่วนหนึ่งจากค่าขนมไว้เก็บออมทุกวันเด็กๆว่าข้อนี้ถูกหรือผิด เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นข้อที่ ถูกต้องนะคะถูกต้องนะลูกนะการออมเงินก็คือการเก็บเงินหยอดใส่กระปุกออมสินเนี่ยทำได้ง่ายๆนะคะครูป๊อปก็เชื่อว่าเด็กๆทุกคนก็ต้องหยอดกระปุกอยู่แล้วใช่หรือไม่ที่บ้านของเราก็ต้องมีกระปุกออมสินอยู่แล้วใช่ไหมคะอ่ะครูป๊อปฝากเรื่องการออมเงินไว้ด้วยนะลูกนะสำคัญมากนะลูกนะตอนที่เราเปิดเรียนครูป๊อปเคยพูดไปแล้วว่าถึงเด็กๆมาโรงเรียน เด็กๆได้เงินจากผู้ปกครองเด็กๆก็ต้องเหลือเงินกลับบ้านไปทำไมด้วย หยอดกระปุกด้วยเพราะเงินที่เราเหลือจากการเก็บออมเนี่ยสามารถนำไปใช้ในยามที่เราจำเป็นหรือยามที่คุณพ่อคุณแม่เราเดือดร้อนได้นะคะคุณพ่อฝากไว้ด้วยนะลูกเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ